เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมราชธานีอโศกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ก็วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรายังอยู่ที่อาคารบวรชั้นสองแล้วนะคะ ชั้นหนึ่งเราไม่ได้ลงไปแล้ว ชั้นสองบริเวณนี้ก็ต้องเรียกว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะคะ ก็คือเป็นโรงครัวใหม่ โรงครัวเฮือนบวรชั้นสอง เราย้ายมาสอง step แล้วค่ะ ครั้งแรกก็ย้ายมาที่ชั้นล่าง แล้ววันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ย้ายมาชั้นสอง วัตถุดิบต่างๆก็คือยังอยู่ที่ชั้นสองยังยังอยู่อุดมสมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็เรามาดูค่ะพืชผักเช้านี้ จะเป็นยังไงก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์กันเลยนะคะ ทั้งมีทั้งสายบัว มีทั้งผักบุ้ง อันนี้มันค่ะ มันนี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นมันที่อพยพหนีน้ำมา เพราะว่าดูจากดูจากหัวนะคะ หัวเล็กนิดเดียว มะละกอนี่ก็คงหนีน้ำมาเช่นกัน ใบมะกรูดนะคะ มันต่างๆก็น่าจะเป็นของเราทั้งหมดค่ะ ที่ที่หนีน้ำมานะคะ โอ้ดูหัวปีน้อยนี่สิคะ น่าเอ็นดู น่ารัก น่าเอ็นดู ก็คงเป็นหัวปลีที่หนีน้ำมาเช่นกันค่ะ นี่ต่อไปเราก็คงได้กินเยอะนะคะเนี่ย หยวกกล้วยต้นกล้วยต่างๆนานา ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ กล้วยก็ยังมีอยู่ค่ะ รวมถึงหลังจากที่ญาติธรรมนะคะ ตักอาหารบริเวณด้านหน้า ก็จะมาช่วยกันหั่นเตรียมต่างๆนานา แล้วก็เสร็จแล้วก็นั่งกินข้าวร่วมกันอยู่บริเวณนี้นะคะ <laughs> คุยกับอาวิทูลค่ะอาวิทูลคะเจริญธรรมค่ะ โอ้โห นี่ top view เลยนะคะเนี่ย เป็นไงคะ
ดีครับ ที่หลังหางลอยฟ้าครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะ
<chuckles>
ที่ล้างหางคืออะไรคะ
อ๋อ ชุดใหญ่ที่ ที่ออกมาจาก
อืม
ศาลาฮะครับที่พวกเราทานข้าวเสร็จแล้ว
เนี่ยเนี่ยพอมาเจออาวิทูลนะคะ สิ่งที่เห็นครั้งแรกคือรอยยิ้ม ไม่ได้รู้สึกว่าเราเดือดร้อนอะไรบ้างเลยเหรอคะ
อ๋อ สนุกครับ <chuckles> ได้เปลี่ยนบรรยากาศครับ
ได้เป็นบรรยากาศ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาตั้งแต่เอออาวิทูลเคยอยู่ชั้นเอ่อตั้งแต่เงินศูนย์ใช่ไหมคะ
ครับ
จนมาถึงชั้นชั้นหนึ่งเงินบวรมาจนถึงชั้นสองเงินบวรก็ยังยิ้มได้อะไรทำให้เรายิ้มได้คะ
อ๋อ ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราปล่อยวางเป็น <chuckles>
ปล่อยวาง แล้วทำไมถึงปล่อยวางได้คะ
ก็ได้ฟังธรรมะของพ่อครูแล้วเราก็หลาย
อืม
ๆ อย่างว่าอะไรควรยึดอะไรควรไม่ควรยึดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแปลว่าธรรมะของพ่อครูช่วยช่วยในเรื่องการที่ปรับจิตใจเราได้
ครับ พ่อครูบอกมันไม่มีอะไรแน่นอนอะไรเงี้ยไม่มี
อ๋อ
<chuckles> ครับ
มีแผนก็ให้วางแผนไว้วางไว้เลย
<chuckles>
แปลว่าอาวิทูลก็ทำตามหมู่กลุ่มเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ แล้วแต่หมู่กลุ่มจะนั่นนะ
หมู่จะพาไปไหนก็ไป
ครับ
แล้วเผลอๆได้ได้ top view อีกด้วยนะคะบริเวณนี้ค่ะอ่าขอบคุณค่ะ
ครับ
จากห้องครัวนะคะออกมาที่ระเบียงข้างๆรอบอาคารบวรซึ่งอยู่ด้านหลังก็จะมีระเบียงบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ล้างภาชนะค่ะแล้วก็คว่ำภาชนะนะคะความภาชนะต่างๆก็ถือว่าเหมาะสมนะคะเพราะถ้ามีแดดถ้ามีแดดออกบริเวณนี้ก็ตากแดดได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ เป็นวิวที่สวยงามด้วยนะคะ เพราะว่ารอบๆของเราตอนนี้ก็น้ำท่วมทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มองเห็นโดยรอบเรียกว่าเป็นวิวพาโนรามากันเลยนะคะ เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องการปรุงอาหารค่ะ ครัวปรุงอาหาร ก็ถือว่าเหมาะเหมาะสมเหมาะสมค่ะ เพราะว่าไม่ต้องใช้เครื่องดูดควัน ไม่ต้องใช้กลัวว่ามันจะเหม็นหรือคลุ้งอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่นอกระเบียงอยู่แล้ว วัสดุปรุงอาหารก็อยู่บริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกลิ่นมีควันอะไรก็ฟุ้งออกไปที่ที่ด้านนอกทั้งหมดเลยค่ะ ถือว่าเป็นการจัดสรรที่ที่ลงตัวเลยนะคะ ลงตัวด้วยประสบการณ์ของทีมงานแล้วก็ทีมครัว รวมถึงประสบการณ์ที่พวกเราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับน้ำแล้วก็เรียนรู้ที่จะมีชีวิต ยังไงกับสถานการณ์น้ำแห่งนี้ หลายคนบอกว่าตอนนี้ราชธานีอโศกเป็นเกาะก็จริงนะคะ ตอนนี้เราอยู่เหมือนอยู่บนเกาะรัตนราชธานีอโศก แล้วก็กำลังจะพิสูจน์สัจธรรมที่พ่อครูสมณะสอนเราที่บอกว่าเราเป็นคนจนสุขสำราญเบิกบานใจ เราเป็นคนจนอยู่อย่างไรในสถานการณ์น้ำที่เรียกว่าน้ำท่วม แต่เราไม่เดือดร้อน สิ่งนี้ค่ะสำคัญเป็นสิ่งที่จะได้ให้พิสูจน์ให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะว่าการมีชีวิตอยู่แบบวรรณเก้าแล้วก็อยู่ในระบบสาธารณโภคี เมื่อมีภัยอะไรเกิดขึ้นมานะคะ เราก็รับมือกับภัยนั้นได้เสมอค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
นี่แหละสายน้ำถูกกันถูกขวางก็จะไป